ครับ วันนี้นะครับ วันที่สิบ วันศุกร์ที่สิบกันยายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เรามาดูบทวิเคราะห์นะครับเล่าการวางแผนเทรดในสี่คู่เงินหลักของเราในระบบตัวของ Fusion มาดูการวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ นี่เรามาดูที่คู่ทองคำก่อนนะครับเมื่อวานนี้ทองคำเรามองในสัญญาณเล่นฝั่ง sell ครับเป็นฝั่ง sell อยู่ เราจะเห็นนะครับเมื่อวานนี้ทองคำนั้น ได้สวิงตัวขึ้นไปนะครับสวิงตัวขึ้นไปที่แนวต้านด้านบน ที่แนวต้านราคาแถวแถว หนึ่งแปดศูนย์สองนะครับแต่ขึ้นไปได้นะครับที่แนวต้านประมาณ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วมีสัญญาณในการกลับตัวนะครับมีสัญญาณในการกลับตัวที่แท่ง ที่ตัวฮิสโตแกรมสีขาวตัวนี้ นั่นก็คือแท่งนี้นะครับ ทำให้เรานั้นมีจุดที่อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด และทองคำได้ลงนะครับทำ swing low ครับทำ swing low ที่ หนึ่งพันสองร้อย จุด นั่นคือจบรอบของฝั่งที่เรา buy ไปนะครับทำ swing low แล้วมีสัญญาณในการเด้ง วันนี้ทองคำนะครับในเช้าวันนี้เราจะเห็นนะในวันในวันศุกร์นี้นะครับมาวันที่สิบเนี้ย เราจะเห็นว่า มันเกิดการทำ swing high swing low อยู่ในกรอบ แบบแฟลตนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าทองคำนั้นจะลงต่อหรือว่าจะขึ้น เพราะค่อนข้างที่จะเป็นกรอบ sideway ในวันนี้ ดังนั้นทองคำวันนี้เราจะดูก่อนนะครับว่าสามารถขึ้นไปทำ swing high ยกตัวสูงได้ไหม หรือว่าลงมาทำ swing low เลย ดังนั้นตัวทองคำเราจะต้องเทรด นะครับแบบ buy low sell high แบบกรอบ sideway หรือเราจะเทรดนะครับแบบตามโครงสร้างของตลาดเขาก็คือรอจังหวะ sell อยู่อย่างเดียวอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าตัวของโครงสร้างนั้นยังเป็นแนวโน้มที่เป็นกรอบ sideway อยู่นะครับแล้วเป็นแนวโน้มของฝั่ง เทรนขาลง นะครับยังเป็นแนวโน้มเทรนขาลงอยู่ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรอสัญญาณในการเข้า เทรดนะครับแต่ถ้าเรามองในกรอบว่า ทองคำเป็น sideway นั้นเราอาจจะเข้าระยะสั้นๆ เช่น พอมีสัญญาณ buy นะช่วงราคานะครับของการกลับตัวของตัวโมเมนตัมเราจะเห็นนะ ว่าตัวโมเมนตัมนั้นอยู่ในฝั่งของข้างบนเส้น zero line แล้วตัวราคา price ของแท่งเทียนนั้นอยู่เหนือบนเส้น rainbow ดังนั้นจุดสัญญาณในการเข้าเทรดนะครับมันมีแต่จุดนี้แล้วนะครับ ตรงที่ตัวแกรมสีขาวชุดนี้ ทำให้เรา buy ขึ้นไปได้ แล้วตอนนี้ก็จะมีสัญญาณ buy อีกหนึ่งครั้งแต่ระยะ ที พี เรานั้นจะค่อนข้างอยู่แค่ swing high นะครับ เอส แอล ก็อยู่ด้านล่าง เพราะนั้นเราก็ จะเล่นตามโครงสร้างของโมเมนตัมนะครับ ก็จะตอนนี้ทองคำรอจังหวะ buy ถ้าขึ้นไป ถ้าขึ้นไปทำ swing high นะครับ แล้วมีสัญญาณกลับตัวเราก็จะรอเล่น sell ลงมา ต่อไปเรามาดูคู่ ยู เจ นะครับ ยู เจ เมื่อวานนี้ นะครับ เราบอกว่าเป็นกรอบ sideway แล้วเกิดการนะครับเปลี่ยนโครงสร้างของตลาดด้วยตัวของโมเมนตัมเอง เราจะเห็นโมเมนตัมลงมาฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เราหยุดกรอบ sideway นั้นเราจะเล่นตามโครงสร้างของโมเมนตัมเราก็จะเห็นว่าโมเมนตัมอยู่ใต้เส้น zero line แล้วตัวของ rainbow นั้น ราคา price แท่งเทียนนั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น rainbow เพราะนั้นมันจึงทำให้เรานั้นเข้าจังหวะ sell เห็นไหมครับ จังหวะที่ลงมาชุดนี้แล้วหลุดนะครับ แล้วสวิงกลับขึ้นไป แล้วมีสัญญาณในการเข้า sell นะชุดนี้นะครับ ชุดโมเมนตัมชุดนี้แล้วก็ชุดของ confirm ชุดนี้ เราก็ sell ลงมา เพราะฉะนั้นใน เอส แอล เราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย จุด ระยะ ที พี ที่เราได้จากตัว ยู เจ นั้นอยู่ที่ ห้าร้อย จุดด้วยกันณเวลาปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวของ ยู เจ นั้นขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับ แล้วเริ่มจะมีสัญญาณนะครับ ในการเข้า sell อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าเราเข้า sell ตัวนี้นะครับ ระยะ เอส แอล เรานั้นจะอยู่ที่ชุดนี้นะครับ เพราะว่า ตัวโมเมนตัมยังอยู่ด้านล่างอยู่เนาะ ตัวโมเมนตัมเขายังอยู่ด้านล่างอยู่ เราเห็นว่า ยู เจ นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ ที่เป็นโซนแนวต้านนะครับ ที่เราเห็นการทำ swing high swing low ไว้อยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้า ยู เจ sell ตอนนี้นะครับ เราเห็นว่า เอส แอล เรานั้นจะอยู่ตรงนี้ก่อนหนึ่งชุด สั้นๆ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จุด ถ้าเราเผื่อไปถึง swing high เลยก็จะอยู่ประมาณเส้นสีแดงที่เป็นแนวต้านตรงนี้ก็ประมาณ ที่ สองร้อย จุดนะครับเดี๋ยวเราก็ให้ตัวของ ยู เจ นั้นเป็นฝั่งขา sell นะครับวันนี้ เรามาดู จี ยู บ้าง จี ยู นี้เมื่อวานนี้เรามองเป็นฝั่งแนวโน้มของเทรนขา ลงนะครับ ของเทรนขาลงในจังหวะที่เป็นเทรนขาลงนั้นมีสัญญาณในการเข้า sell จุดนี้ มีสัญญาณเข้า sell จุดนี้นะครับและ เอส แอล นั้นอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อย จุด วิ่งลงมาที่ หนึ่งร้อยแปด จุด แล้วเด้งกลับไปโดน เอส แอล นะครับ เราเห็นว่าโดน เอส แอล แล้วทองคำแล้วตัวของ ยู เจ นั้นก็ได้วิ่งขึ้นยาวเลยนะครับ วิ่งขึ้นยาวเลยนะครับทำให้จังหวะในการเข้าเทรดเหล่านั้นไม่มี ไม่มีนะครับ ยู เจ ไม่มีวิ่งขึ้นจนไปสุดเลยนะครับ ไม่สามารถมีจังหวะในการเข้าเทรดได้ เพราะฉะนั้นรอบเช้านี้เราเห็นว่า ยู เจ นั้นทำสัญญาณในการเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ และตอนนี้กำลังจะมีสัญญาณในการเข้า buy ของตัวระบบ ยู เจ อีก หก นาที เราสามารถที่ จะเข้า buy ยู เจ ในแท่งเทียนแท่ง เอ็ม สามสิบ แท่งนี้ได้ ระยะ ที พี แรกนั้นก็จะอยู่ที่ High นี้นะครับ สองร้อย จุด ที พี ต่อมาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย จุด ระยะ เอส แอล นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ สองร้อยสามสิบ จุด เพราะนั้นเราจะเห็น <coughs> แผนในการเทรด จี ยู ว่า เราจะเล่นในฝั่งขา buy เมื่อสัญญาณ confirm มาและสัญญาณตัวโมเมนตัมมานะครับ ตอนนี้ ยู เจ เรามองเป็นฝั่งแนวโน้มเทรนขาขึ้น แล้วนะครับ เป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นแบบนี้ เราตี channel เราก็สามารถที่จะตีได้กรอบแบบนี้นะครับ เราได้กรอบ channel ตรงนี้ประมาณนี้ เราจะเห็นนะครับ เริ่มสัมผัสแล้ว ต่อมาคู่ของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้นค่อนข้างที่จะเป็นแนวโน้มของ sideway นะครับ เป็นแนวโน้มของ sideway เพราะนั้นวันนี้ ก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าตัวของ อี ยู นั้นจะสามารถทำ swing high ขึ้นไปได้ไหม ถ้าวันนี้ขึ้นไปได้โอกาสที่ จะจบในเทรนพักเทรนขาลงแล้วขึ้นต่อนั้นมีสูงนะครับ เราก็จะรอดูก่อน แต่ตอนนี้ตัวโมเมนตัมและตัวเส้น rainbow นั้น ยังค่อนข้างเป็นกรอบ sideway เพราะนั้น ตอนนี้ในคู่ของ อี ยู เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่น่าเทรดนะครับ เรารอให้ อี ยู ทำโครงสร้าง swing high swing low ให้เราเห็นก่อนว่าเขาจะหลุดไหม เพราะว่าเมื่อวานนี้เกิดความผันผวนอยู่เหมือนกันทำ high และทำ low สูงนะครับ มันค่อนข้างที่จะออกในรูปแบบของสามเหลี่ยมปากกว้างแบบนี้ มันทำให้เราเทรดยากนะครับมันทำให้เราเทรดยาก เพราะนั้นเราจะรอให้ตัวของ อี ยู นั้น confirm ไปก่อนนะครับ ว่าจะไปทางไหน เพราะนั้นวันนี้เราก็จะเทรดอยู่ที่สามคู่เงินก็จะมี จี ยู เล่นฝั่ง buy ยู เจ เราเล่นฝั่ง sell และทองคำนะครับ เราจะเล่นตามตัวโมเมนตัม ครับด้วยที่ เขานะครับเป็นแบบ flat ก็คือสามารถที่จะเล่น buy low sell high ในจังหวะที่ ขึ้นไปชนเส้นได้นะครับ แบบนี้ พอชนด้านบนด้านล่างเนี้ยเราสามารถที่จะเข้าได้ แต่เราจะเล่นตามแบบตัวโมเมนตัมเพราะนั้นเราก็จะรอสัญญาณ confirm อีกทีหนึ่งว่าเขาสามารถที่จะทะลุบนหรือทะลุล่างได้นะครับ เพราะเขาเป็นกรอบ sideway เรารอดูทองคำก่อนละกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น ในการเทรดนะครับ วางแผนเทรดของตัวระบบ Fusion นะครับ